ใส่น้ำแข็งไว้สิได้ดอก ไปเมื่อหลาย
ลัมปี ฝีลัมปีครับ ลัมปีสกินล่ะนี่ โอ้ มักเป็นแต่งัวน้อยครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้รับวัคซีน แต่บ่มีภูมิธรรมชาตินำ ก็เลยเป็น ส่วนมากจะเป็นในงัวน้อยนี่แหละ อายุ 8 เดือนหรือปีหนึ่งลงมานี่ ช่วงนี้แหละครับ เพิ่นบ่ได้ หนึ่ง บ่ได้รับวัคซีน สอง ช่วงแม่เพิ่นท้องน่ะ ตอนแม่เพิ่นท้องเฮาบ่ได้เฮ็ดวัคซีน ส่วนมากพี่น้องเฮาเกษตรกรส่วนมากนี่ ถ้างัวท้องแล้ว จะบ่มักเฮ็ดวัคซีนกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นวัคซีนลัมปีสกินหรือวัคซีนอื่นๆ ปากเท้าเปื่อยหรืออย่างอื่น ก็บ่จะเฮ็ด ส่วนมากจะบ่เฮ็ดวัคซีนเลยแหละครับ เพิ่นย้านงัวเพิ่นแท้ง ย้านมีผลต่อลูกในท้อง ความเข้าใจ แต่วัคซีนบ่มีผลครับ วัคซีนบ่มีผลต่อลูกในท้องครับ เฮาก็สามารถที่ฉีดได้ แต่พี่น้องบ้านเฮาบ่เฮ็ดวัคซีนครับ มันก็เลยเป็นลัมปี เพราะว่าเพิ่นบ่มีภูมิธรรมชาตินำครับ ถ้าตัวใดผ่านมาที่เคยเป็น ซุมตัวใหญ่นั่นบ่เป็นหรอกครับ เพิ่นเคยเป็น เคยผ่านภูมิธรรมชาติมาแล้ว แล้วก็ได้เฮ็ดรับวัคซีนมาแล้ว ก็บ่ให้เกิดโรค หรือเป็นแต่ก็บ่เป็นรุนแรงครับ เพราะว่าเพิ่นมีภูมิอยู่ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นหลายอยู่นี่ครับ เป็นฝี อาการหลักๆ คือเป็นฝีเป็นตุ่มนี่แหละ ลัมปีสกินครับ แต่บางตัวก็ปวดบวมข้อ บวมตามข้อ ตามพื้นท้อง พื้นหนังครับ นี่คืออาการเป็นฝี อาการบวม อาการอักเสบครับ ฉะนั้น วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการเฮ็ดวัคซีนนี่แหละครับ ฉีดวัคซีนป้องกันตามโปรแกรมของทางการทางปศุสัตว์เพิ่นมีมาให้ ปีหนึ่งจะมีเทื่อหนึ่งเด้อ วัคซีนเด้อ ถ้าทางผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำหมู่บ้าน อาสาประจำหมู่บ้าน เพิ่นประกาศให้ฉีด เฮาก็ต้องเตรียมตัวรับบริการเด้อครับเด้อ ครับ เพราะว่าปีหนึ่งมีมาเทื่อหนึ่งครับ วัคซีนสำคัญที่สุดครับ โอเค อาการหลักๆ ที่เห็นก็แบบนี้แหละ เป็นตุ่มเป็นฝีนี่แหละ มีไข้ ตัวใดอาการรุนแรงก็มีไข้นำ ซึม เกิดอาการไข้ เกิดจากพิษของฝีนี่แหละครับ อาการอักเสบนี่แหละ โอเค ถ้าเป็นแล้วก็ต้องดูแลเพิ่น รักษาตามอาการเพิ่นเด้อครับเด้อ